สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ นิวจะพาทุกคนนะคะ ไปเบิ่งพันธุ์ปลาค่ะนะคะ จะไปเอาปลามาปล่อยโคกหนองนานั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะฮอดแล้วเด้อค่ะนะคะ บรรยากาศดีแรงค่ะทุกคน คือแบบฟินมากสีเขียวเต็มเลยนะคะ อันนี้กำลังย่างไปให้อาหารปลานะคะ ไปเบิ่งปลานำเนาะนะคะ คือบรรยากาศดีแรงค่ะทุกคน บ่อตรงนี้ก็เป็นแบบบ่อปลาหมดเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือแบบแม่นเบิดเลยค่ะ นี่คันนาทองคำนะคะทุกคน ยายวันมักคักมักแรงมักบรรยากาศนะคะ นี่เลยนะคะ นิวกะเพิ่นให้นิวไปให้อาหารปลากับแม่ค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะ ข้ามย่างข้าม อ่า ไม้ไปนะคะ กำลังหาหัวอาหารเนาะ นี่ตักหัวอาหารให้ปลาเลยจ้า นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดีแรงนะคะ เพิ่นเลี้ยงปลาเบิดเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยงหอยนำค่ะ ปลาบัก ปลาบักอย่างหลายเลยทุกคน นี่นะคะ ไปหามาปล่อยกับยายวันอยู่บ่ อยู่บ่ไกลค่ะ อยู่แถวบ้านนี่เองนะคะ อ่า ปลามากินอาหารดีมากเลยนะคะ นิวมักบรรยากาศมากทุกคน แบบบรรยากาศอย่างดีเลย เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่ปลาเพิ่นปลานิลนะคะ ก็มากินอาหารเนาะ ปลานิล ปลานิลนะคะ หม้องที่เป็นไม้ตรงนั้นนะคะ ทุกคน เพิ่นเลี้ยงหอยนำนะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ มีข่ามีหยังนะคะ นี่ ฟินบักหุ่ง <laughs> อันนี้เพิ่นบอกว่าเป็นปลาตัวน้อยๆค่ะทุกคน ปลาน้อยๆเหมือนอนุบาลไว้อะค่ะ นี่เลย เต็มเลยทุกคน แบบปลาหลายแรงนะคะ นี่นะคะ มื้อนี้ก็มาเอาปลาดุกนะคะ ปลาดุกแล้วก็ปลาตะเพียนนะคะ เต็มคันรถเลยทุกคน <laughs> ได้มาเต็มเลยจ้า แล้วเราก็มาปล่อยกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ซอยกัน คนละไม้คนละมือ <laughs> น้องอยู่ทางล่างนิวดึงถุงนะคะ นี่จ้า ซอยกัน ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะคะ เพิ่นก็แบบว่า เออ คือ อั่น เฮ็ดซอยกันหลายคนดีแท้ จั่งซี้นะ คือแบบมักคือกันดีแท้ จั่งซี้นะ เฮ็ดเบิดครอบครัวเลยค่ะ พ่อแม่ลูกนะคะ ทำการเกษตรเบิดเลยนะคะ <laughs> เรียนจบปริญญาทั้งสองคนนะคะ แต่ก็มาเฮ็ดการเกษตรนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มักหลายนะคะ เออ ได้อยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ มันเป็นแบบอาชีพของเรานะคะ ก็คือเราปลูกเองกินเองเลี้ยงเองจั่งซี้ค่ะ อยากกินปลาหยังก็ปล่อยจั่งซี้ค่ะ ก็คือ ไอ้ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบพึ่งพาตัวเองนะคะ นิวมองว่าการใช้ชีวิตแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นแบบมันเป็นความสุขในชีวิตนะคะ แล้วเราสามารถมีรายได้จากตรงนี้นำเดะค่ะ บ่แม่นว่า อ่า อยู่บ้านบ่มีรายได้ มันบ่แม่นนะคะ อยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้คือกันนะคะ ก็ปล่อยลงไปเลยจ้านะคะ นิวก็ปล่อยลงไปในคลองไส้ไก่เลยนะคะทุกคน คือปล่อยลงคลองเลยเนาะนะคะ ก็จะให้หัวอาหารเขานะคะ แล้วก็กินห้ำนำนะคะ ผสมกันไปเนาะ แล้วก็ให้เขาหากินตามธรรมชาติค่ะนะคะ ก็ลงไปประมาณ สามสิบสี่สิบ ถุงค่ะ อันนี้คือรอบแรกเนาะที่เอามาลงค่ะทุกคน อืม มักมักกินปลาจะได้บ่อ้วนค่ะ <laughs> กินปลาเลี้ยงเอง เลี้ยงเองจะได้ไม่อ้วนนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดโคกหนองนาได้บ่ทันได้ฮอดสองเดือนนะคะ ทุกคนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปหลายค่ะ จากที่ว่าพื้นดินที่บ่ทันได้มีต้นไม้จักต้นนะคะ ตอนนี้ก็เขียวเต็มแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผู้สาวนินิวผู้สาวไทบ้านนำแหน่เด้อจ้า มีหมาเห่าพร้อมจ้า บ๊ายบายค่ะ